สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องทางของบริษัท เอ ยู เอ็ม Marine Natural Herb จำกัด วันนี้เราจะมาพูดถึงกระท่อมในฐานะสมุนไพรที่มีคุณสมบัติในการบรรเทาอาการซึมเศร้า ซึ่งได้รับการสนใจจากงานวิจัยหลายฉบับทั่วโลกว่ามีศักยภาพในการช่วยปรับสมดุลอารมณ์และลดความเครียดให้กับผู้ที่มีอาการซึมเศร้า กระท่อมหรือไมทราไกลนาสเปซิโอซาเป็นสมุนไพรที่พบได้ในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีสารออกฤทธิ์หลักอย่างไมทราไกนีนและเซเว่นไฮดรอกซีไมทราไกนีน ซึ่งมีฤทธิ์ในการกระตุ้นตัวรับในสมองที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมอารมณ์เช่นตัวรับเซโรโทนินและนอร์อิพิเนฟริน ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่มีบทบาทสำคัญในการบรรเทาความเครียดและซึมเศร้า งานวิจัยต่างๆได้ยืนยันว่ากระท่อมสามารถมีประโยชน์ในการบรรเทาอาการซึมเศร้า โดยงานวิจัยจาก Journal of Psychopharmacology ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ระบุว่าไมทราไกลนีนในกระท่อมสามารถเพิ่มระดับเซโรโทนินในสมอง ซึ่งช่วยปรับสมดุลอารมณ์และลดความเครียดในผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าได้ นอกจากนี้ในงานวิจัยของ Journal of Ethnopharmacology ปี สองพันสิบสาม พบว่า เซเว่นไฮดรอกซีไมทราไกลนีน ซึ่งเป็นสารสำคัญอีกตัวหนึ่งในกระท่อมสามารถช่วยยับยั้งระบบอักเสบในสมอง ซึ่งเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดซึมเศร้าในผู้ป่วยบางราย งานวิจัยจาก Journal of Affective Disorders ปี สองพันสิบเก้า ได้ทดลองในหนูที่มีภาวะซึมเศร้าพบว่าไมทราไกนีนช่วยปรับสมดุลสารเคมีในสมองโดยช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินและโดปามีน ซึ่งสองสารนี้มีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์และความสุข ในงานวิจัยของ Neuropharmacology ปี สองพันยี่สิบ ยังพบว่าไมทราไกนีนในกระท่อมช่วยลดอาการซึมเศร้าและความวิตกกังวลในสัตว์ทดลอง โดยทำงานร่วมกับตัวรับเซโรโทนินและนอร์อิพิเนฟริน ซึ่งเป็นกลไกเดียวกันที่ใช้ในยาต้านซึมเศร้าบางชนิด การศึกษาในมนุษย์ก็เริ่มได้รับความสนใจเช่นกัน โดยงานวิจัยจาก Addiction Biology ปี สองพันยี่สิบ พบว่าผู้ที่ใช้กระท่อมเพื่อบรรเทาความเครียดและซึมเศร้าในขนาดที่เหมาะสมมีแนวโน้มที่จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่มีผลข้างเคียงที่รุนแรง ใน Frontiers in Pharmacology ปี สองพันยี่สิบเอ็ด การศึกษาเกี่ยวกับกระท่อมในผู้ป่วยที่มีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลพบว่ากระท่อมสามารถลดความรู้สึกวิตกกังวลและซึมเศร้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการลดลงของคะแนนในแบบสอบถามที่ใช้วัดระดับความเครียดและซึมเศร้า การใช้กระท่อมในการบรรเทาอาการซึมเศร้าจะต้องคำนึงถึงขนาดการใช้ที่เหมาะสมเนื่องจากการใช้ในขนาดที่มากเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เช่นความรู้สึกเวียนหัวหรืออาการคลื่นไส้ ดังนั้นการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจึงเป็นสิ่งสำคัญ งานวิจัยจาก Regulatory Toxicology and Pharmacology ปี สองพันสิบเก้า ได้ระบุว่าการใช้กระท่อมในขนาดที่เหมาะสม และภายใต้การควบคุมสามารถให้ผลดีในการลดอาการซึมเศร้า และเครียดโดยไม่ทำให้เกิดการติดยา สำหรับการใช้กระท่อมในการบรรเทาอาการซึมเศร้า ในชีวิตประจำวันนั้นสามารถใช้ในหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้ใบกระท่อมสดในการชงชา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดกระท่อมที่มีในตลาด บริษัท เอ ยู เอ็ม Marine Natural Herb จำกัดมุ่งมั่น ที่จะผลิตกระท่อมในรูปแบบที่ปลอดภัย และได้มาตรฐานพร้อมให้คำแนะนำและการดูแลเกี่ยวกับการใช้กระท่อมในด้านต่างๆ โดยเฉพาะการบรรเทาอาการซึมเศร้า จากงานวิจัยและการศึกษาที่ได้กล่าวถึงในวันนี้กระท่อมถือเป็นสมุนไพรที่มีศักยภาพในการบรรเทาอาการซึมเศร้า โดยการช่วยปรับสมดุลสารเคมีในสมอง และลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอนาคตกระท่อมมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นทางเลือกที่สำคัญในการบรรเทาอาการซึมเศร้า โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงศักยภาพของสารออกฤทธิ์หลักในกระท่อมอย่างไมทราไกนีนและเซเว่นไฮดรอกซีไมทราไกนีนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีผลในการปรับสมดุลสารเคมีในสมองเช่นเซโรโทนินและนอร์เอพิเนฟริน ซึ่งเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความสุขในร่างกายมนุษย์ หนึ่งในแนวโน้มที่น่าสนใจคือการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากกระท่อมที่มีความปลอดภัยสูงขึ้น และสามารถควบคุมขนาดการใช้ได้ง่าย โดยเฉพาะในรูปแบบยาใหม่ๆ ที่อาจช่วยบรรเทาอาการซึมเศร้าได้ โดยไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้การวิจัยและการศึกษาทางคลินิกเกี่ยวกับกระท่อมยังคงขยายตัวไปทั่วโลก โดยมีหลายประเทศที่เริ่มเห็นความสำคัญในการใช้กระท่อมเป็นทางเลือกในการรักษาผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า ซึ่งมีการศึกษาควบคู่กับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นนาโนเทคโนโลยี และการใช้เทคนิคการสกัดที่มีประสิทธิภาพเพื่อเพิ่มการดูดซึมของสารออกฤทธิ์ในกระท่อม ในอนาคตอันใกล้กระท่อมอาจกลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ทางเลือกที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ทั้งในฐานะเครื่องมือในการบรรเทาอาการซึมเศร้า และทางเลือกในการรักษาความเครียดในรูปแบบที่ปลอดภัย และได้ผลซึ่งจะเปิดโอกาสใหม่ๆสำหรับผู้ที่กำลังมองหาทางเลือกธรรมชาติในการบำบัด และฟื้นฟูสุขภาพจิต บริษัท เอ ยู เอ็ม Marine Natural Herb จำกัดกำลังขยายการผลิตกระท่อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เนื่องจากลูกค้าของเราต้องการกระท่อมในปริมาณมาก บริษัทจึงต้องการหาผู้ร่วมงานในการปลูกกระท่อม เพื่อสนับสนุนการผลิตในระยะยาว ทำไมคุณควรปลูกกระท่อมกับเรา หนึ่ง รับประกันการรับซื้อในปริมาณมากเรามีความต้องการกระท่อมในปริมาณสูง และรับประกันการรับซื้อจากผู้ปลูกในราคาที่ยุติธรรม สอง การสนับสนุนและคำแนะนำเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำปรึกษา และสนับสนุนการปลูกกระท่อมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงการเก็บเกี่ยว สาม มาตรฐานคุณภาพสูงเราใช้วิธีการปลูกแบบอินทรีย์ที่ปลอดภัย และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูง สี่ โอกาสทางธุรกิจที่เติบโตกระท่อมเป็นพืชสมุนไพรที่มีการเติบโตสูงในตลาดโลก และเรายินดีที่จะร่วมมือกับเกษตรกร และผู้ที่สนใจในธุรกิจนี้เพื่อเติบโตไปด้วยกัน หากท่านมีความสนใจในการร่วมปลูกกระท่อมกับเราสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หรืออีเมลที่ปรากฏที่หน้าจอได้ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตในอุตสาหกรรมสมุนไพร และกระท่อมกับเราบริษัท เอ ยู เอ็ม มาริน เนเชอรัลเฮิร์บ จำกัด ค่ะ สนับสนุนโดยกาแฟ AuE กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพ หากท่านต้องการดื่มกาแฟดีๆ หรืออยากร่วมทำการตลาดกรุณาติดต่อดีเจหนูโหนกอิสระเดือนเพ็ญโทร ศูนย์ หก ห้า หก สอง สาม สาม หก เก้า แปด และ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สาม ห้า สาม สาม เก้า ติดตามข่าวเรื่องการรับซื้อกระท่อม และกาแฟ AuE ของบริษัท เอ ยู เอ็ม มาริน เนเชอรัลเฮิร์บ จำกัด จากรายการวิทยุของดีเจหนูโหนกอิสระเดือนเพ็ญ มีทุกวันสองช่วงเวลา คือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า ในรายการคุยทุกเรื่องอย่าเคืองกันนะจ๊ะ และ สิบเก้าถึงยี่สิบสองนาฬิกาในรายการคุยกันก่อนนอนพักผ่อนสบายสไตล์หนูโหนก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอของบริษัท เอ ยู เอ็ม มาริน เนเชอรัลเฮิร์บ จำกัด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกท่านเข้าใจถึงคุณค่าของกระท่อมมากยิ่งขึ้น หากท่านสนใจข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และบริการของเราสามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับความไว้วางใจ และการสนับสนุนของทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปค่ะ